Ừ, mua chả bao lúc nào chả bao nó cái chuyện ta nó giờ cái gì nè đang thu đây nó kia
哇哦，说咱这块钱一个不多。
你这先头估计去称哎，先谁呢？有个地呢，给人叫给。
อันนี้นะเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้วิวงามได้
งามบ่
เอาใหม่เด้อ
ทักทายสบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคน อยู่กับบ่าวติ่งบ่าว Laos ไซสมบูน ตอนนี้บ่าวติ่งอยู่ที่เมืองอนุวงศ์ไซสมบูนคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิพาไปชมเบิ่ง ผาเน่งเยลอ ชมเบิ่งบรรยากาศตัวเมือง เบิ่งตะเว็นตกดินพี่น้อง กับภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ๋ย
อันนี้คือบรรยากาศทางที่เรา สิขึ้นไปผาเนงเย่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเรา ย่างเลาะชมเบิ่ง บรรยากาศทางขึ้นไปเลยเนาะ ทางขึ้นแล้วก็ บรรยากาศแบบ คลาสสิกอีหลีพี่น้อง ผู้คนเขตนี้เพิ่นก็อาศัย ดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายเลยพี่น้อง เพิ่นมักความสงบ ประชาชนเขตนี้ ก็บ่ไกลพี่น้องจุดชมวิว ผาเนงเย่จากในเมืองก็ได้ ก็ตัวเมืองเลยแหละเนาะ นี่เพิ่นหากะปูอันน่ะ ปูยางใหม่พี่น้อง แต่กี้เป็นทางแดงเลยนี่ เพิ่นปูใหม่ เป็นทางซอยในหมู่บ้าน ก็ถือว่าดี ดีหลายพี่น้อง เราย่างขึ้นมา จากทางสี่แยกขึ้นมาแล้วหน่อยหนึ่งก็สิพบเจอสี่แยกอีบ่อนนี้เนาะ มีป้ายเขียนใส่ สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่รู้เส้นทางพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวผาเนงเย่ ทางสภา เขาเจ้าจัดงานบ่พี่น้องทางข้าง ไปเดี๋ยวเราย่างเข้าไปเลยพี่น้อง น้องสาวนี่เพิ่นอยู่เรือนบ่เนาะ มื้อนั้นเรามาฝ่าฟืนช่วยเพิ่น <laughs> เราเว้าว่ามื้อกินเที่ยงน่ะสิมาหลิ้นนำเพิ่นนะ สุดท้ายมื้อกินเที่ยงแล้วเราบ่ได้มาซ้ำเนาะ <laughs> ฮอดแล้วพี่น้องทางขึ้น ทางขึ้นผาเน่งเย่ เนาะพี่น้องอันนี้คือทางขึ้น ผาเน่งเย่ล่อเนาะไปเอาเข้าไปเลย กะบรรยากาศกะ บ่คือช่วงหน้าฝนพี่น้องเพิ่น ช่วงหน้าฝนเพิ่นจะปลูกอ่า ปลูกหมากสาลีเนาะหมากข้าวโพดหั้นนะ แต่ว่ายามแล้งเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ปลูกพี่น้อง ไปมาเบิ่งบรรยากาศยามแล้งกับยามฝน มันสิแตกต่างกันจั่งใดพี่น้องเอ้ยไป ติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อ มื้อนี้คือสิแม่นมีแต่ จุเฮาแหละขึ้นมานี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ บ่ได้มาหลิ้นละ ส่วนหลายเพิ่นมาในช่วงหน้าฝนพี่น้อง ไป สบายดี เก็บคาปีวะเท่าไหร่ สิบพัน เอา สองคนเด้อ
เลย
ยังจังฮะซื้อยัง ซื้อยัง
ใช่คุณจานา
สองคน
เลย
ไป โอ้ทางขึ้นก็ยังยังงามอยู่พี่น้องเลย สมเพชรเคยเจอเทื่ออะไรยังวะ
ยังครั้งแรก
หา พาหัวหน้าเพิ่นมาลินเมือง นี่หัวหน้าต่อยเพิ่น <laughs> เฒ่าแก่จีนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
ไป
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดทางอัน ละเอียดดีเนาะ
เออ
คิดว่าบุป่าขึ้น
โอ้ มันทางสบายขึ้น มันก็ปีนผาปีนหยังขึ้นไปโอ้ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาเลย รู้สึกอยากตึงๆขาเว้ย บรรยากาศ ขันมานี่แนะนำให้มาสองคนเด้อพี่น้องเลย เพื่อความปลอดภัยเนาะ มาผู้เดียวบ่อยากแนะนำปานใด ย่านเกิดอุบัติเหตุแหละจะหน่อยคนบ่เห็นเนาะ มาสองคนสามคนก็ พอได้ซอยกัน ช่วงหนึงหันมีนักท่องเที่ยวไทยเป็นขึ้นมา ผู้หญิงพี่น้องเลยโอ้แต่อีต้นเราเลย เรา เรามาแหละ เรามาขึ้นหัวค่ำสิแหละผู้ที่ขึ้นไปแล้วฝนตก ฝนตกแหละ มันมืดเราบูจักทางลงมา ไปก็ไปผู้เดียวโอ้ ผู้ดีนะ เขามาแจ้งเนาะว่ามีคนขึ้นผา ลงมาบ่ได้พี่น้อง มันมืดแล้วบูทางลงมา กลับไปไต่ต้นเราอยู่พี่น้อง มาก็มาผู้เดียวอีก อันนี้ ต้นอ่าหน่อไม้ ไม้ฮกพี่น้อง ไป แมนแมน บรรยากาศก็จะว้าเวเราได้คันมาผู้เดียวนี่ ผู้ซึกย่านเลย <laughs> แบบอันเยื้องขี้งเลยแหละ แต่ว่าเขาต้องมาหลายคนพี่น้องเลย ถ้าขึ้นไปก็ ยากอยู่แต่ว่าขึ้นไปแล้วก็คุ้มค่าพี่น้อง บ่สูง เคยรีวิวหลายเทื่อแหละ หลายรีวิวหลายเทื่อแหละให้เบิ่งเนาะ เด้ทางขึ้น โอ้สมเพชรบ่ใส่เกิบ ผ้าใบมา ผิดพลาดแล้วจ้ะ คอยไต่ไปพี่น้อง ยามแล้งนี่ดีแนวหนึ่งเพราะว่าหินมันบ่เปียก มันเฮ็ดให้เราขึ้นไปสะดวกสบาย โอ้เขาเฮ็ดอันนี้แนวนี้กันได้นี่ มวยคนตกไป พิสูจน์ร่างกายเลย <laughs> โอ้บริถือหนังมาเนาะ ลืมลืมลืม ลืมซื้อหนังมาได้นี่ มันจะขึ้น ขึ้นสั้นแบบกลัวฟู่หัวโหลนอีกตัวนี้ มีคนอยู่บ่เห็นเนาะเลย โอ้ขึ้นมาอีกเนาะ ลงไปแล้ววะ ปวดเกิดอีกเนาะโอ้สุดยอดเลย โอ้ ไปขึ้นไป หวาดเสียวอ่ะ
จะมีงูเหลือมเนาะ
นั่นแหละยานแต่เนื้อเดียวแหละ ฉันมาผู้เดียวยานตัวนั้นแหละ <laughs> อนาคอนดา งับจึก
นอนหลับดีได้อย่างนี้
เพิ่งสมเพชรขอยางก่อน เออ
ไปได้ปะ
ไป โอ้เขาเห็ดใหม่แล้วนี่ ทางขึ้นนี่ เข้าใหม่มาใส่ มีห่าวจับพร้อมนี่ ตะกี้บ่มีนี่ ได้ยินเสียงรบกวนก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ซิกแซกซอกแลก ไปไหน
มันสั้นบาทเดียวเนาะ
นี่แหละวิทย์นี่ก็วิทย์อะไรนี่นะ ป้ามึงอย่างนี่ผู้สาวนั่น พุดเกือบเสย ลงมาแล้ววะ <laughs> โคตรร้ายวะอยู่เถิง โอ้หอบเลย เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ ไหนไหววะสุเพชร <laughs> โอ้บติงกะโดนๆมาเถอะหนึ่งเมื่อยกันเด้อพี่น้อง
โอ้มีแฟนมานำนี่ผมเมื่อยแล้วเนาะ
สิเป็นวินเลยเนี่ย
งามเนาะ
งามที่มันสิตายดิ <laughs> โอ้คิดว่าเดียวบ่ได้ถือน้ำมา เห็นวิวเลยพี่น้องเห็นวิวแล้ว ปะ คอยไปคอยมาพี่น้อง แต่ว่าเขาย่างขึ้นมานี่ก็ใช้เวลาบ่ได้โดนเลย ประมาณห้านาทีสิบนาทีนี่แหละ โอ้ มาพี่น้อง ฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งตะเวนตกดิน ที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ มีคนขึ้นมาดินี่เนาะ คักแท้ ไป อ๋อสุด <laughs> ไปทางนั้นวะ เดี๋ยวมาทางนี้เอา
呀，你听做么嘛他呀，你要有哎，其他冲哪个穷高啊？我老都讲叫，老老老呃，他们讲你给的高，你给。
จะได้ โอ้หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว โอ้ เกือบตาย เหนื่อยไหม โอ้ หนามืดเลย หาอยู่เนาะ หอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือบรรยากาศมุมสูง เมืองอนุวงศ์เขาเนาะ ทางลมเขาเจ้าเตะบ้าน เห็นปะ เขาเจ้าเตะบ้านเนาะ อันนั้นหอรักเมือง ทางนั้นภูหัวโลนพี่น้อง ภูหัวโลน ฟรีเลยมื้อนี้เฮามานั่งเบิ่งตะเวนตกดินเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมองที่ว่าเฮาบ่ติงถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศหม่องที่เขาเจ้าจัดงานกินเจียงเนาะ โอ้เขาเจ้าปลูกผักแล้วเนาะ โอ้งามเด้อเขาเจ้าปลูกผัก โอ้ หากเห็นพี่น้อง เดี๋ยวจะ บ่ติงต้องได้ลงไปถ่าย บ่ติงต้องได้ลงไปถ่ายภาพบรรยากาศเบิ่งแล้วเนาะ เสียวนะสำนึก มีวัยรุ่นขึ้นมาลิ้นอยู่เนาะ ใช่หัวหน้า คักอยู่
คักคักคัก
บ่ได้เอาเบียร์มาจิบเนาะ คักได้นี่เบียร์มา
สบูบี้ซะ ป้าผมนี่มันคือตันนี่
พาหัวหน้าเพิ่นมาเที่ยวเนาะครั้งแรกเพิ่นว่า
โอ้บ่หาเตี้ย
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบรรยากาศมุมสูงของ ผาหนึ่งเยเนาะพี่น้องบ่ติงกะ พาทุกท่านขึ้นมาชมแล้วเด้อบรรยากาศมุมสูง ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรานั่งท่าเบิ่งตะเวนตกดินเนาะ แต่ว่าขี้เฝือกคือว่าบัง ทั้งลุ่มบ่ติงฮะก็เห็นว่าเขาเจ้าปลูกผักเนาะ งามเลย เดี๋ยวมื้อหน้าบ่ติงสิพาไปเบิ่งเนาะบรรยากาศว่าเขาเจ้าปลูกผักหยังแหน่พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศ มุมสูงเมืองอนุวงศ์เนาะเข้ามาจุดนี้ถือว่าเราเห็นมุมสูงของเมืองอนุวงศ์เลย สุดๆเลยพี่น้อง หม้องนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกบ่เนี่ย จุดชมวิวอีกพี่น้องมัน
จุดชมวิวอ่ะ
สิพาย่างขึ้นไป โอ้วัยรุ่นขึ้นมาเนาะ หลายคนเลย วัยรุ่นหม โอ้แต่ว่าขึ้นมาขาสั่นแยกๆ <laughs> เริ่มสั่น ว่าแต่เขายื่นเฉยเดี๋ยวนี้ ขึ้นยื่นเฉยโอ้โหยอมเลย อย่าอันนะคนนี้ มุมสูงพี่น้องมุมสูง บรรยากาศมีตูบนั่งเนาะเบิดนี้ก็ได้ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศผาเน่งเยล่อเนาะจุด ชมวิว เมืองอนุวงศ์พี่น้อง งาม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  ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง
อันนี้นะเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้วิวงามได้ เด้อ
งามบ่
เอาใหม่เด้อ
พี่น้องตอนนี้บาติงก็ ขึ้นมานั่งโงนหินตัวนี้ ยืนบ่ได้เลยขาสั่นเลย <laughs> จุดสูงเลยบ่เนี่ย สั่นแยกๆแยกๆเลย เบิ่งเลี้ยวลงไปทางหนุ่มโอ้ย งามบ่ภาพบรรยากาศ ผู้ใดอยากมาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ มาเที่ยวชมได้เด้อเมืองอนุวงศ์แขวงไชยสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย พูนทางนั้นก็เล่น TikTok นะ <laughs> TikTok TikTok เพิ่นว่าเด้ อืม
哦，那个，嗯，什么？他包了嘛，他包那个这个大那也不对呢，但是这个给。
哇，说咱这块钱一共多。
你这，先头不是去称哎，先，谁呢？有个地呢，别人就给。
เฮ็ด <laughs> จะได้ลงบ่ได้อันนี้ <laughs> ลงบ่ได้อันนี้นะ <laughs> โอ้แฮงงามเว้ยคัก ฮะ แต่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงก็คักไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง มันแบบสวยงามเนาะภาพบรรยากาศ เราได้เห็นแบบตะเว็นตกดิน งามงามงามพี่น้องงาม บ่าวติ่งก็ บ่มีโอกาสได้ขึ้นมาเบิ่งแบบนี้จักเทื่อเลย ก็น้อยเทื่อที่สุดเนาะ เพราะว่าส่วนหลายหั้นผู้คนเขาเจ้าจะมาเล่นแต่ตอนยามเวะ ยามวันเนาะ ยามเช้าอิหยังซี้นะ แต่ว่ายามแลงแบบนี้หั้น ส่วนหลายบ่ค่อยได้มีคนขึ้นมาดอก เพราะว่ามันก็ตะเว็นตกดินแล้ว เขาก็ย้านแหน่นะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวติ่งกับหมู่เนาะ กับน้องชายเพิ่นก็ พาขึ้น พากันขึ้นมาพี่น้อง มาชมเบิ่งเก็บภาพบรรยากาศตะเว็นตกดิน ที่เมืองอนุวงศ์พี่น้อง มี มีผู้สาวม้งขึ้นมาเล่นนำ
家呢，从哪的？
งามพี่น้องนี่ตะเว็นพอดี แสงตะเว็นกำลังแบบว่า สิตกดินนะ เขาเจ้าว่า เรา เราเบิ่งแสง อ่า ตะเว็นยามแลงซี้นะ เรา มันเฮ็ดให้เรานอนหลับได้เขาว่า แม่นบ่พี่น้อง เขาเจ้าว่าแสงอาทิตย์แสงสีส้มนี่เฮ็ดให้เรานอนหลับ
我来你晒那这个地了。
คันเป็นแบบนี้สิได้ขึ้นมาเบิ่งตะเว็นตกดินทุกมื้อแหล้วแนวนี้ <laughs> งามเนาะพี่น้องบรรยากาศ ก็เชิญชวนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยู่ฝั่ง ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ภายในประเทศลาวเรานี่ก็มาเที่ยวชมแขวงไชยสมบูรณ์ ก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวมาชมเห็นบ่าวติ่งก็ ทักหาแหน่เด้อถ้าเห็นก็ได้ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวติ่งก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สำบายดี
那么。